มาสองพันห้าร้อยสิบสาม สิบสี่นี่แหละตาทวดเสียก็จะบวชหน้าไฟให้ตาทวดมีเณรอยู่ห้ารูปวันนั้นน่ะที่จะบวชพ่อนี่แหละเป็นคนโกนหัวเพราะท่านเป็นช่างตัดผมเนาะอาตมาก็มีความสุขอีกแหละว่าจะได้บวชมันอยากบวชเวลาอยากบวชก็อยากบวชอยากบวชพอมาถึงคิวอาตมาพ่อบอกว่าไม่มีผ้าว่างั้นอย่าบวชเลยนะลูกคือผ้าหายากมากสมัยนั้นบวชหกรูปสิอาตมาเป็นรูปที่หกคนที่หกที่จะบวชผ้ามีห้าผืนอาตมาร้องไห้เดินกลับบ้านแล้วก็ป่วยอีกป่วยอยู่สองอาทิตย์นะแบบเดียวกับครั้งแรกที่จะบวชนั่นแหละคืออาเจียนเป็นเลือดจนใจถอดว่าไม่บวชละหายเห็นไหมอยากบวชก็ป่วยไม่อยากบวชก็ป่วยเฉียดตายครั้งที่สี่แล้วเนาะ แล้วก็มีอีกจำพศไม่ได้ก็โตขึ้นมาแล้วแหละโตมาแล้วก็ประมาณสักสิบสามนี่แหละเข้าสิบสามย่างสิบสี่เป็น ฤดูทำนาปลูกข้าวเสร็จกันทั้งหมดแล้วแหละชาวบ้านต้นข้าวก็เริ่มติดดินแล้วก็เขียวชอุ่มกันไปทั่วท้องนาแล้วฉะนั้นก็เป็นหน้าน้ำหน้าที่ของลูกที่ดีก็ไปหาปูหาปลาหาอาหารมาเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงครอบครัวก็ไปใส่เบ็ดเขาเรียกไปใส่เบ็ดไปหาปลานั่นแหละอาตมาก็ไปหาปลากับอานี่แหละอาตอนนี้ก็สิ้นไปแล้วนะไปกันสองคนอาหลานนาของเราก็ห่างจากหมู่บ้านสองกิโลเนี่ยโดยประมาณตอนนั้นเวลาสักทุ่มกว่าๆประมาณเนี้ยก็ออกจากเถียงนาเพื่อเดินกลับบ้านฝนก็ตกพรำๆเดินมา จากเถียงนาตัวเองสัก สามสี่ร้อย เมตรเนี่ยก็เห็นกบมันโดดผ่านแสงตะเกียงลงไปตะเกียงแก๊สก็สว่างดีเนี่ยเห็นกบมันโดดผ่านแสงไฟเราไปในระยะประชันชิดไวเท่าความคิดอาตมาก็ยกเท้าขึ้นเพื่อจะเหยียบเอากบตัวนั้นแหละอาก็ใจตรงกันเหมือนกันแกก็ยกพระคมๆยกขึ้นเพื่อจะฟันไอ้กบตัวนั้นเหมือนกันแต่เท้าอาตมาถึงกบก่อนพระตามหลังลงมาแทนที่จะฟันกบมันก็เลยฟันเอาหลังเท้าสิทีนี้เส้นเลือดขาดเลือดพุ่งกระฉูดเหมือนกับท่อแป๊บน้ำประปาแตกแบบนั้นนะโยมโชคดีว่ามันอยู่ใกล้เถียงนาเพื่อนบ้านขยเยกขยเยกขึ้นไปบนเถียงนานั่นนะเอายังไงดีเถียงนาชาวบ้านในสมัยก่อนเนาะเขาก็จะเอาพวกพริกปลาร้าเกลือเนี่ยไว้บนเถียงนาเอาไว้ทำอาหารกินและเขาก็ไม่ห่วงนะใครมาใส่เบ็ดมาหาปูหาปลายามค่ำคืนมาพักเถียงนาเขาก็ไม่ว่าเขาก็เอาไปใช้ได้เลยเขาเผื่อไว้ให้ด้วยนะพวกเครื่องปรุงอาหารอาตมาก็สั่งอาเนี่ยให้เอาเกลือมาโรยเลยโอ้ยแสบเกลือโรยไม่พอเอาพริกป่นเทใส่อีกโอ้โหโคตรเลยแสบแบบสุดๆเนี่ยจากนั้นก็ มองหาผ้าก็ไปเห็นเสื้อที่เขาใส่ดำนานั่นแหละเหงื่อก็เคอะขะอยู่มาพันแผลไว้เลือดนี่ชุ่มเลยชุ่มเสื้อนั่นกอดคอเดินกระเพกกระเพกกลับไปบ้านเป็นหน้าน้ำด้วยเป็นทุ่งนาเนี่ยมีคันนาสูงคันนาต่ำลองคิดดูนะโยมมันมันจะทรมานขนาดไหนทางกลับบ้านบางจุดก็จะเป็นห้วยเราต้องเดินข้ามห้วยถึงหมู่บ้านก็สองทุ่มกว่าจะกำลังจะเป็นลมเสียเลือดเยอะโอ้บำบัดรักษาอยู่เป็นปีนะโยมไม่ได้ไปหาหมอหรอกเสี่ยงสูงกับบาดทะยักมากๆเลยรักษาเองเอายาร่มชูชีพยาผงร่มชูชีพสมัยก่อนฮิตเอามาโรยแผลพอมันแห้งมันก็คันพอแกะก็เป็นแผลอีกไม่หายสักทีก็ไม่ได้เย็บรอยแผลก็ยังจารึกอยู่ถึงทุกวันเนี่ย วันหนึ่งพ่อแม่ไม่อยู่อาตมามองออกไปหน้าบ้านมีต้นจิกต้นรังเยอะสมัยก่อนมองไปเห็นต้นจิกเอ๊ะเราไปเอาเปลือกจิกมาทำยาลองดูคิดแล้วก็หยิบเอาพลาขึ้นมาแล้วก็เดินกระเพกกระเพกไปที่ต้นจิกหน้าบ้านจากนั้นก็ฟันเอาเปลือกของมันแล้วก็เอามาเผาไฟใช้มีดขูดเอาผงดำๆของมันที่เราเผาไฟก็เอามาโรยที่แผล อัศจรรย์นะโยมหายมันแห้งแห้งเรื่อยๆตกสะเก็ดไม่เหมือน ยาร่มชูชีพยาผงอันนั้นพอแผลข้างนอกมันแห้งมันคันเป็นเปลือกแข็งๆพอเปิดออกมาก็ยังเป็นแผลเหมือนเดิมแต่เปลือกจิกนี่ไม่เป็นมันสมานแผลได้เนี่ยนี่ก็คิดเอาเองเหมือนกัน นี่ก็เฉียดตาย ต่อมาไปเหยียบตะปูทีนี้เนี่ยตะปูเข็มนะตะปูเล็กๆไปเหยียบหัวมันนะมันอยู่กับไม้หรอกมันโผล่อยู่เหยียบชึบฝังเข้าไปในผิวหนังเลยหนังเท้าดึงออกเจ็บไม่กล้าดึงเพื่อนๆก็ทุบไม้ผุๆนั่นออกพอจะเอาดึงออกให้ก็ไม่ไม่ยอมร้องลั่นบ้านเลยจะพาไปโรงพยาบาลก็ไกลเหลือเกินมันอยู่นนู่นในเมืองนครพนมนู่นไปก็ลำบากกลัวโรงพยาบาลด้วยมันก็อยู่อย่างนั้นแหละห้อยตองแต่งตองแต่งเวลาไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนนู่นนี่ก็ไปอย่างนั้นเนี่ยที่สุดเนื้อหนังมันเปื่อยมากมันก็หลุดออกเองนี่นี่วิดเป็นโรคบาดทะยักอีกแหละ ต่อมาทีเนี่ยเมื่อเราโตมาได้สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยก็ไปทำงานก่อสร้างมีอยู่วันหนึ่งพักเที่ยงก็จะไปนั่งกินข้าวระเบียงตึกมาอยู่ชั้นสี่ก็โดดหน้าต่างลงไปที่ระเบียงไปเหยียบเอาไม้อัดเนี่ยซึ่งเป็นไม้แบบนะมันไหลปื๊ดเลยตกใจไม่รู้จะทำยังไงดีแต่ว่าไอ้ตรงระเบียงมันยังมีคานมีคานรับน้ำหนักนะเป็นเสาขึ้นไปยึดบนชั้นบนอีกทีหนึ่งไม้อัดแผ่นนี้มันก็เลยไปชนกับไอ้คานตัวเนี้ยหยุดกึกเลยขนลุกสู้เลยถ้าไม่มีตัวนี้รับไว้กันไว้เนี่ยมีหวังได้เป็นอาราดินอาราดินมันมันขี่พรหมวิเศษนะแต่อันนี้อาตมายืนบนไม้อัดแผ่นเล็กๆมันก็อาจจะเป็นไอดินไปแหละตกลงไปก็ก็ก็คงไม่รอดอีกครั้งหนึ่งในการเฉียดตาย